ก็น่าสงสารพิธาค่ะ <chuckles>
อ๋อทำไมถึงสงสารพิธาคะ
ก็ในเมื่อเขาได้แล้วก็น่าจะให้เขาได้เป็น
เหรอ
พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ครับ
เหรอเพราะอะไรคะ
ก็สงสารเขาเขาได้คะแนนมากที่มากมาแล้วไม่ได้เป็นนายกครับ
นอกจากพิธามีคนอื่นอีกไหมคะที่น่าสงสาร
ก็ก็ โมฮัมหมัดครับ
เหรออาจารย์อาจารย์วันนอร์ทำไมอะคะ
โมฮัมหมัด ครับ เพราะว่าอาจารย์วันนอร์เขาก็เป็นประธานมาเขาก็ตั้งหลายสมัยแล้วนะครับหลายปีแล้วครับเพราะว่า
เออ เออ
ไม่น่า
การแถลงข่าวเปิดตัวพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลสมานฉันท์เป็นการจับมือกันกับเจ็ดพรรคการเมืองสลายขั้วหลังเพื่อไทยปฏิเสธก้าวไกลอย่างไร้เยื่อใยหันไปจับมือกับประชาชาติเพื่อไทยรวมพลังชาติพัฒนากล้าเสรีรวมไทยพลังสังคมใหม่ท้องที่ไทยและชาติไทยพัฒนาจนถึงตอนนี้เสียงที่รวบรวมได้มีเพียงสองร้อยสามสิบแปดเสียงยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสภาล่าง การขอขมาพรรคก้าวไกลจึงเป็นหนทางที่ทางเพื่อไทยต้องทำเพื่อหากำลังเสริมโหวตคนของเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรี สิ่งที่เพื่อไทยสร้างความชอบธรรมในการสลายขั้วคือการอ้างปัญหาวิกฤตทางการเมืองทั้งที่แท้จริงแล้วอาจเป็นวิกฤตของเพื่อไทยเองจะว่าไปนอกเหนือจากประชาชนตาดำๆที่ไม่ได้อยู่ในสมการทางการเมืองก็คงเป็นพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่น่าเห็นใจที่สุดในเรื่องนี้
คุณพิธาไม่ได้อยู่ในฐานะที่ประชาชนสงสาร แต่คุณพิธาอยู่ในฐานะที่ประชาชนนั้นเห็นใจ รักและศรัทธา ไม่ว่าคุณพิธาจะเดินไปไหนเนี่ยประชาชนก็จะออกมา แสดงความรู้สึกว่าเขาคือนายกในดวงใจของประชาชน แม้ว่าเขาจะไม่ได้รับเลือกเป็นนายกจริงๆ เพราะว่าสวมาขัดขวาง แต่เขาคือนายกในดวงใจของประชาชนไปแล้วนะคะ สิ่งที่คุณพิธาได้เนี่ยก็คือ ความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็ความรักและความศรัทธา นั่นจะส่งผลให้พรรคก้าวไกลนั้นเนี่ย จะได้รับคะแนนนิยมเพิ่มมากขึ้นในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
ก็คือผมว่าคุณพิธาน่าสงสารที่สุด รู้เขาหลอก คือไม่ใช่ว่า คือสองจิตสองใจว่าจะถูกหลอกก็ป่ะ แต่ก็ มันมันถึงทางตันน่ะ คุณถูกโฮโมดิวุสเขาวางเกมอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะฮะ เราไม่เรียกผู้มีอำนาจนอกรัฐธรรมนูญนั้นเฉยแล้ว เรียกว่ามนุษย์ซึ่งทำตัวเหมือนพระเจ้ากำหนดชะตาการเมืองกำหนดเกมกำหนดทั้งหมดแล้วกำลังจะกำหนดต่อไป แต่มองในเกมการเมืองว่าเขาเนี่ย ถูกเป็นเหมือนตัวหุ่น หุ่นเชิดพระเป็ดเนี่ยของพวกโฮโม แล้วก็เอาเขาเนี่ยระไม้นะฮะ มาฆ่าแบบ จากชีวิตการเมืองไปกลางสภาเลย ตรงนี้แหละมันชี้ให้เห็นไง ว่าแกต้องการความสงัดแล้วแกอุตส่าห์ไปดูคอนเสิร์ตขนาดนั่งดูคอนเสิร์ตคุณยังไปตามดูว่าผู้หญิงนั่งข้างเขาคือใครมันอะไรของคุณนักหนา ก็อยากอยู่สงบก็ให้เขาไป นะฮะเขาเพราะว่า เขาเนี่ยเป็นผู้บอบช้ำอย่างสง่างาม
ผมผมขออนุญาตหารือท่านประธานนิดนึงครับเอ่อ เอ้า
สสอีกคนที่เพิ่งรับเผือกร้อนและถูกตำหนิมากที่สุดคือประธานรัฐสภา อย่างนายวันมูฮัมหมัดนอมทาโดยเฉพาะด้อมส้ม
อาจารย์วันนอร์เนี่ยนะคะ เอ่อเป็นประธานรัฐสภาที่ ดิฉันรู้สึกว่าผิดหวังกับบทบาทมากที่สุด แล้วก็เชื่อว่าประชาชนก็ผิดหวังเช่นเดียวกัน ครั้งแรกที่เราเจอเลยก็คือ การที่ ท่านอาจารย์วันนอร์นั้นเนี่ย ไม่ได้ใช้เอกสิทธิ์ ในการวินิจฉัยชี้ขาด ให้การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย เป็นการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ แล้วก็รัฐธรรมนูญนั้นมีศักดิ์เหนือกว่าข้อบังคับการประชุมเจ็ดชั้น การที่ประธานรัฐสภาใช้ดุลพินิจในการชี้ขาด ว่า จะ สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้ต่อไป เพราะการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองนั้นเนี่ย มันเหนือกว่าข้อบังคับการประชุมที่สี่สิบเอ็ด แต่ท่านก็ไม่ ได้ใช้ดุลพินิจไม่วินิจฉัยชี้ขาด
อีกคนหนึ่งที่ถูกตำหนิจนน่าเห็นใจคือนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่หลังจากการเลือกตั้งสำเร็จจนพรรคได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับสอง
ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
กลายมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแต่การสื่อสารของหมอชลน่านในช่วงสองถึงสามสัปดาห์มานี้
วันนี้ ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนนะครับที่ได้ติดตาม
ทำลายศรัทธาที่ประชาชนมีต่อพรรค
การทำงาน
ที่เรียกตัวเองว่าประชาธิปไตยต้องการปิดสวิตช์สวไม่สืบทอดอำนาจเผด็จการ
วิธีการสื่อสารของท่านนั้นเนี่ยมีตรรกะที่วิปริตมาก เริ่มตั้งแต่ท่านบอกว่าสสสิบพรรคที่รวมกันอยู่อีกซีกข้างหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงเนี่ยคือพรรคการเมืองอันดับหนึ่ง ซึ่งอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่าน ตอนท่านเรียนหมอเนี่ยมีการเรียนคณิตศาสตร์หรือเปล่านะคะเพราะว่าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะมันน้อยกว่าสามร้อยสิบสองชัดเจนแต่ท่านก็บอกว่าอันนั้นอันดับหนึ่งนะคะแล้วล่าสุดเนี่ยที่ท่านตอบคำถามสื่อมวลชนในเรื่องของ การที่ไปร่วมกับพรรคภูมิใจไทยนะคะโดยบอกว่า ไอ้แคมเปญที่พรรคเพื่อไทยเสนอก่อนการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็น ไล่หนูตีงูเห่าอันนั้นเนี่ยเป็นภาพของการ หาคะแนนนิยมจากประชาชนเท่านั้น นั่นหมายความว่าอะไรคะ นั่นหมายความว่า ท่าน สัญญาอะไรก็ได้ก่อนการเลือกตั้ง แต่หลังเลือกตั้งแล้วเนี่ย ท่านไม่ทำ อันนี้ อันนี้น่ากลัวมากนะคะ ศรัทธาของประชาชนมันอยู่ที่การที่ท่านรักษาคำมั่นสัญญาค่ะ ท่านสัญญาอะไรกับเขาไปแล้วท่านทำได้ตามนั้น ประชาชนก็จะมีศรัทธาแล้วก็จะ ให้คะแนนแก่ท่าน แต่ถ้าท่านบอกว่าการ หาเสียงเลือกตั้ง พูดอะไรออกไปเป็นการแสดงเพื่อให้ได้คะแนน อ่า มันก็ไม่ได้ผิด กับที่โลกโซเชียลเขาเรียกเพื่อไทยการละคร
รอบเดียวหรือวันเดียวไหมนะครับ
ดูเหมือนว่าหมากเกมทางการเมืองตอนนี้ไม่มีใครน่าสงสารหรือน่าเห็นใจไปกว่าประชาชน
ขณะนี้เนี่ยผมเอาขั้นตอนการ เลือกนายกรัฐมนตรีก่อนในรัฐสภานะครับ
นักการเมืองทุกคนล้วนแล้วแต่กำลังรับผลของกรรมที่ได้ทำเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งจนมาถึงหลังเลือกตั้ง